สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็จะ ให้ฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ เพื่อเตือนสตินะคะพี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้วิ่งไปที่ห้าหนึ่งหกเจ็ดนะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะศูนย์เจ็ดนะคะ แอดมินเอาศูนย์แปดพี่น้องหลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะสี่หกนะคะจับสี่มาทำไมแอดมินไม่กลับหัวเนาะ ก็หลุดไปนะคะส่วนนอยพิเศษนะคะแปดหกนะคะก็มาตัวกลับเนาะก็เข้ามานะคะมาตัวกลับมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะส่วนล่างหนึ่งสองนะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งหนึ่งมานะคะ นอยปกตินะคะเก้าแปดมีไหมเอ่ยเก้าแปด เก้าแปดไม่มีนะคะหลุดไปนะคะ ส่วนล่างเก้าสี่ก็มานะคะมาตัวตรงเนาะ นอย วี ไอ พี นะคะหนึ่งสองก็หลุดไปนะจ๊ะห้าสองก็เจาะไม่เข้านะคะหลุดนะคะสรุปเข้ามาสองนอยนะคะ นอยพิเศษก็มาบนนะคะและนอยปกติก็เข้าล่างนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวไปใส่เดือนสิบอีกพี่น้องปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะ มัดรวม วันนี้นะคะแอดมินจะให้วิ่งไปที่ แปดนะคะ หนึ่ง สาม สองนะคะ ส่วนชุดเด่นก็จะเจาะไปเลยนะคะก็จะมีนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะเอาปากกาสีเขียวพี่น้อง หกสี่ แปดหกนะคะ สองหนึ่ง เจ็ดเก้า แปดเก้านะคะ สี่เก้า เจ็ดหนึ่งนะคะชุดการนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดสองนะคะ สองหนึ่ง ห้าสองนะคะ แล้วก็จะเป็นห้าเก้า เบิ้ลนะคะจะเป็นเจ็ดเจ็ดเนาะเก้าเก้านะคะ แปดแปดนะคะ หกหกเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็นแปดแปดนะคะ ห้าเก้า แปดเก้านะคะ สองหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่คู่หนึ่งนะคะ ว่ายพี่น้องทำไมเอาสองรอบขอโทษขออภัยนะคะ ไปหมดแล้วสมองเสมอพี่น้อง แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า